อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันที่2นะครับ พฤษภาคมพ.ศ. 2566 ขณะนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกับ50 นาทีนะครับ นี่ไม้รากแก้วตัวนี้สวยไหม สวยมาก อันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เต็มนะครับนี่ อันนี้บางโตขายต้นละ600เนาะ ค่าส่ง60อันนี้ยังไม่ขายครับ อันนี้ไว้ทำตอลีลานะครับนี่นะครับ อันนี้ใครจะเอาก็ได้แหละ600ค่าส่ง60นะครับ สีสวย อันนี้สีชมพูนะ เดี๋ยวใครจะบอกว่ามันมองเหมือนแดงอะไรชมพูครับชมพูบานเย็นชมพูบานเย็นนะครับ แต่พอจะโรยแล้วเป็นสีชมพูชัดเลย แต่บานใหม่ๆจะเป็นชมพูบานเย็นนะครับนี่ อุ้ย กบ ถอนต้นนี้ให้คุณพิสมัยอุ้ยลืมแล้วนี่ ตอลีลาต้นนี้ ขอโทษครับคุณพิสมัยครับบางโตลืมแล้วเนี่ยตอลีลาต้นนี้ดูในบิน เนี่ยต้นนี้ถอนเลยเนี่ยครับนี่ตอลีลาต้นนี้สวยมากอันนี้ไม้รากแก้วนะครับนี่ไม้ต้นแท้นะครับนี่ของคุณพิสมัยนะครับ อันนี้ไม้เสียบยอดแต่อันนี้ตอกินขาดเลยครับนี่รากกินขาดเลยอันนี้ขอ1,000เหมือนกัน ครับไม้ตอลีลาจะเป็นรากแก้วจะเป็นเสียบยอดบางโตดูที่ลีลารากเป็นหลักนะครับไอรากแก้วอะไรก็ดีครับดี นะครับ แต่ว่าคือความสวยมันอยู่ที่ลีลารากไงไอ้ดอกอะไม่ได้สนใจอะไร วางข้างบนเลยก็ได้กบมันของพี่สมัยมันเป็น6ต้นนั่นน่ะของคุณพี่สมัยมันมีอยู่แล้วไง เห็นยัง เนี่ยตรงกลางเนี่ยนู่นเดี๋ยวนะครับถ้าลูกค้าแป๊บนึง นี่ไงเนี่ยของคุณพี่สมัยเนี่ยมี6ต้นแล้วเนี่ย
อ๋อ
ใส่ลงไป วางตรงไหนก็ได้วางข้างๆก็ได้วางนั่นแหละ ต้นมันใหญ่ นี่กระถาง18นิ้วนะเนี่ยดูดิ มีต้นใหญ่ๆเลยครับนี่ไม้ไซส์11นิ้วต้นใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับเนี่ย ต้นใหญ่ๆเลยนะครับนี่ของคุณสิรินะครับส่งพรุ่งนี้นะครับ มี8นิ้วกับ11นิ้วนะครับนี่ของคุณรัตนานะครับนี่ส่งพรุ่งนี้นะครับไซส์11นิ้วต้นใหญ่มากครับยังมีอีกหลายต้นอยู่เนาะใครจะเอาก็ทักมา อันนี้5ต้น5ต้นของอ่ะไหนๆก็เดินมาตรงนี้ละ5ต้นของคุณ พานุ พลนะครับนี่5ต้นนี้นะครับนี่ ของคุณรัตนา2ต้นของคุณคาสน นะครับชื่อบางโตเรียกผิดก็ขออภัยครับ8นิ้ว10ต้น อันนี้ใช่ไหมมะกบนี่นี่ใช่ครับนี่ เอ้ยไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อนี่8นิ้ว10ต้นนะครับนี่เนี่ยดูไซส์8นิ้วต้นใหญ่ๆเลยกบเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ดีกว่า โทษทีนะ เดี๋ยวมันปนกับเจ้านู้น เนี่ย
อันนี้อ่ะ
ไปไว้ข้างนอกเลยไว้ตรงนี้เลยนั่นแหละวางไว้เลย นี่ดูไม้ไซส์กระถาง8นิ้วโอ้โหต้นใหญ่ๆดอกดีๆครับเนี่ยไม้สมบูรณ์บางโตถึงจะถอนขายนะครับอันนี้คือให้ลูก อันนี้คือบางลูกค้าให้บางโตเลือกให้นะครับแล้วก็ แถมต้นหนึ่งแล้วก็นี่ ซื้อให้คุณแม่นะครับก็แถมอีกต้นหนึ่งนะครับเนี่ยเป็นแถม2ต้นเท่ากับได้ไม้ ไซส์กระถาง100เนี่ยต้นละ100เนี่ย10ต้นแล้วก็ไม้มีไซส์กระถาง6นิ้วอีก2ต้นนะครับนี่ นะครับบางตัวให้จริงนะครับให้จริงนะครับไม่ได้แบบมาพูดเอาสวยเอาฮาเอามันแล้วก็ถึงเวลาเงียบกี่ไม่ใช่นะครับแต่ก็คือสั่งสักประมาณ5ต้นนะครับจะเอาแบบต้นที่ซื้อให้แม่ต้นหนึ่งอ่ะนะครับก็สั่งสัก5ต้นนะสั่งน้อยสั่งต้น2ต้นบางตัวขาดทุนนะครับบางตัวขาดทุนไอ้นี่ก็ เบียดแหละแต่ว่าขายอยากขายคือบางทีบางสิ่งบางอย่างเราแบ่งปันกันอ่ะมันจะได้มีความสุข นะครับ แล้วก็อันนี้ของคุณปุ๋ยต้นที่16ส่งทั้งกระถางนี่ดอกไม้รากแก้วดอกแปลกๆนั้น คุณปุ๋ยนะครับ ของคุณไพลินใบด่าง10ต้นนี่ จัดไปเลยต้นใหญ่ๆนี่เอาต้นแฝดไปด้วยเนี่ย นะครับใบด่าง10ต้นแล้วก็มีไม้ไซส์กระถาง8นิ้วนี่ใหญ่ๆเลยแถม2ต้น นะครับคุณไพลินก็เหมือนกันครับมันจะมีต้นเล็กแถมไป2ต้นรู้สึกจะบางตัวจะหาต้นสีขาวไม่ได้ นะครับบางตัวก็มีต้นสีขาวต้นเล็กหรือต้นอะไรต้นเล็กก็ไปให้นะ2ต้นเดี๋ยวนะครับขออภัย อยู่ในนี้แหละอยู่ตรงไหนไม่รู้นี่ เป็นไม้แถม2ต้นไปให้นะครับนี่ก็แถม ให้บางตัวเลือกให้บางตัวก็แถมต้นหนึ่งซื้อให้แม่ก็แถมต้นหนึ่งเนี่ยของคุณไพลินนะครับทั้งหมด20ต้นรวมแถมก็เป็น22ต้น นะครับของคุณสิริกรก็อันนี้2ต้นนี้ นะครับของพี่หลิม ราชินีกิ่งตอนสายคงประทานนะครับส่งแล้วครับ2ต้นพรุ่งนี้น่าจะส่งได้นะถ้ามันแฉะมากก็เป็น วันอังคารพรุ่งนี้วันอังคารเอ๊ะวันนี้วันอังคารหรือพรุ่งนี้วันอังคารนะ วันนี้วันอังคารหรือ
วันนี้ค่ะ
ถ้าหากวันพุธส่งไม่ได้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับเพราะว่ามันแฉะ นะครับมันแฉะเดี๋ยวดูพรุ่งนี้อีกทีครับ นะครับของคุณพูนศรีนี่ใครจะสั่งปุ๋ยขี้ไก่ สั่งได้เลยนะนี่ ใครจะสั่งปุ๋ยขี้ไก่สั่งได้เลยนะชุดละ300นะครับนี่รวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับ ใครจะสั่งเครื่องปลูกบางโตนี่สั่งได้เลยนี่4ถุงอย่างนี้ชุดละ200รวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับปุ๋ย เครื่องปลูกบางโตเนี่ยไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะ ปุ๋ยไม่ต้องเติมนะครับอะไรก็ไม่ต้องทำแล้วเอาไปแค่เอากาบมะพร้าวสับเล็กเพิ่มเข้าไปแล้วก็เอาเครื่องปลูกเก่าที่ท่านลูกค้ามีที่ถอนมาจากต้นเก่า ปนเข้ามานะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มเติมปริมาณและทำให้ไม้โตเร็วนะครับ เครื่องปลูกบางโตที่ทำไปนี่เกิน 100% นะครับแจ๋วมาก นะครับแล้วก็ฮอร์โมนเร่งรากของบางโตนะครับนี่ ขวดละ50 บาทนะครับสั่งต้นไม้สั่งอะไรไปก็ไม่มีค่าส่งครับไปด้วยกันเลยนะครับใครจะสั่งอะไรแบบไหนก็ทักทายมานะครับของคุณภูนศรีเรียบร้อยของคุณพิสมัยนั่นแหละครับตะกี้เนี่ยแหละ นะครับนี่ลืมตอลีลาคุณพิสมัยได้ยังไงนะต้นหลักเลยต้นนี้ นะครับตอลีลานะครับนี่แล้วก็ไม้ ไซส์กระถาง11 นิ้วนะครับ ไม่รู้สีอะไรบ้างอ่ะแต่โทนเนี่ยโอ้โหออกมานี่ไม่เหมือนกันเลยนะครับงงนะครับก็ตามเลขตามอะไรเป็นหลักนะครับออกแดงๆนะคุณพิสมัยชอบแดงๆสว่างๆเนาะ เป็นไม้รากแก้วทั้งหมดนะครับ ของคุณสอสัน นี่ต้นใหญ่ดอกขาวลูกค้ารับแล้วนะครับนี่ของคุณสอสันไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ไม้ดอกขาวชั้นเดียวของร้านบางโตหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปหาแฮปแถวชาวบ้านเอามานะครับของบางโตไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาแฮปมานะครับก็ตลอนตามภาษาบางโตเลยเจอแล้วก็ไปหามานะครับนี่นะครับต้นสุดท้ายนะครับที่มีนะครับที่ ก็หมดละนะครับ ต่อไปหมดแล้วนี่มีเจ้ามีของเฮียพาสันครับขออภัยครับนี่ของเฮียพาสัน ของเฮียพาสันบางโตลืมลงบินเห็นไหม อ๋อนี่เจอแล้วของเฮียพาสันนะครับมี นิลการ2ต้นมี นอกนั้นเป็นไม้รากแก้วทั้งหมดเลยไม้รากแก้วกระถาง8 นิ้วนะครับนี่ ไม้รากแก้วกระถาง11 นิ้ว5ต้นอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ของเฮียพาสันทั้งหมดนะครับ อ่ะเรียบร้อย อันนี้ของคุณป้าสุนะครับนี่ ครับก็ไม้รากแก้วไซส์กระถาง11 นิ้วก็ยังมีอยู่อีกหลายต้นนะครับใครสนใจก็ทักทายมานะครับต้นละ500ค่าส่งก็ต้นละ60ครับแต่ละต้นก็รอบนี้จะเป็นเนี่ยสีไม่เหมือนกันเลยนะครับใครชอบต้นไหนก็ทักทายมาเดี๋ยวบางโตดูก่อน มีต้นไหนยังอยู่บ้างนะครับ มีต้นที่1ที่2นะครับเนี่ยนะครับ1 2 4 5 6นะครับ9 11 13 14นะครับ14ลูกค้ายกเลิกนะเพิ่งมายกเลิกตอนเย็นก็ไม่เป็นไรลงใหม่ นะครับก็ไม่เป็นไร นะครับแล้วก็18นะครับนี่ มีกี่ต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9มี10ต้นเนาะมี10ต้นนะครับต้นที่14ยกเลิกนะครับ มี10ต้นต้นละ50บาท10ต้นละ500 10ต้นก็5,000นะครับ ใครจะเอาตอนนี้บางโตขอ 4,500 ใครจะเอาตอนนี้นะบางโตขอ 4,500 ส่งฟรี นะครับ 4,500 ส่งฟรีนะครับ ต้นเดียวก็500ขอค่าส่ง60นะครับ เนี่ย500ขอค่าส่ง60นะครับใครจะเอาตอนนี้ขอ 4,500 ส่งฟรีนะครับ แล้วก็ไม้ไซส์กระถาง8นิ้วนะครับตะกี้มีลูกค้าเจ้าใหม่มารับชื่อแม่เพชรนะครับเนี่ยต้นที่3อีกที่ก็ลืม <laughs> ถอนต้นที่3ให้บางหน่อย ลืมก็คือตอนเมื่อเช้าเนี่ยมีลูกค้ามาสั่งแล้วแหละ ต้นที่3นั่นน่ะถอนเลย ลูกค้านี่เห็นไอ้ขีดค่าไหมเขายกเลิกนะครับนี่อยู่แถวไหน นี่เจอแล้วนี่ต้นนี้นี่เห็นแล้วเห็นยัง นั่นแหละต้นเดียวถอนเลยเอาไปวางไว้ใส่กระถาง คือเนี่ยอันที่ข้างบนที่บางโตฆ่าหมดเลยคือบางโตก็เนาะ <laughs> เอาใหม่แม่งเลยนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยที่เขียนเนี่ยลูกค้าสั่งแล้วนะไม่ใช่ว่าเอ๊ะวันนี้เป็นอะไรไม่มีลูกค้าสั่งมีครับ สั่งแบบปุ๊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 บเลยสั่งแรกเลยปุ๊บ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 ลูกค้าเจ้าต่อมาลูกค้ารับแล้วครับลูกค้ารับแล้วลูกค้าก็หายหมดเลย นะครับเอาต้นหัวต้นใหญ่ๆเลยแหละนะครับ มันมีเนี่ยต้นใหญ่ต้นรองมันดูในกล้องก็รู้เขาคัดหัวต้นใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ยกเลิกครับพอบ่ายสองบ่ายสามมั้งบ่ายสามบ่ายสี่อะไรอย่างเงี้ยยกเลิก นะครับมันไม่ใช่บางโตไม่เคยเจอนะบางโตเจอแล้วเคยเจอจนแบบชินแล้ว นะครับไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็ลูกค้าท่านใดที่สั่งไอ้ต้นที่นั่นแหละต้นที่ท่านที่บางโตบอกว่าลูกค้าสั่งแล้วอ่ะลูกค้ารับแล้ว ก็ใครยังจะเอาอยู่ก็ใครยังจะยังไม่เซ็งบางโตก็ยังไม่เซ็งแบบว่าเอ้ยสั่งไม่ทันสักทีเงี้ยอุตส่าห์สั่งเร็วแล้วมีคนเร็วกว่าครับแล้วก็ยกเลิกครับเป็นเรื่องปกติเลยบางโตจะเจออย่างเงี้ยบ่อยนะครับบางโตก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแล้วก็ไอคนที่ทำแบบนี้ก็คือเจ้าซ้ำๆเจ้าเดิมๆนะซึ่งบางโตอ่ะพอลูกค้าเจ้านี้สั่งปุ๊บนะบางโตจะเผื่อใจไว้เลย 50% แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าเขาจะเอาก็คือว่าโอนช้ามากเลยคือ จะเร่งให้เราส่งไม้อะแต่ว่าจะโอนตังช้า นะครับบางโตก็ไม่ส่งรอจนกว่าเขาจะโอนตังบางโตได้ยอดแล้วบางโตถึงจะส่ง ส่งเลยนะส่งเลยนะเดี๋ยวจะออกไปโอนตังให้รอถึงเย็นก็ไม่ส่งส่งหรือยังบอกยังไม่ส่งครับอ้าวทำไมไม่ส่งบอกให้ส่งยังไม่ได้โอนตังครับ ก็รอไปพออีกวันนึงเดี๋ยววันนี้ส่งให้เลยนะ พี่โอนตังแล้วผมส่งจัดคิวออกส่งให้เลยครับส่งเลยส่งเลยเดี๋ยวเช้ามาโอนตังให้ พอถึงเวลา 11 โมงเที่ยงแล้วส่งมาให้ยังครับยังไม่ได้โอนตังให้ นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับเคยอย่างนี้ถึงขั้นว่ายกเลิกกันมาแล้วนะครับ ก็คือไม่ส่งก็ไม่โอนตังบางโตก็บอกว่าถ้าไม่โอนตังก็ไม่ส่งลูกค้าบอกว่าถ้าไม่ส่งก็ไม่ให้ตังก็ไม่เป็นไร ก็ยกเลิกนี่ก็เหมือนกันครับสั่ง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  นะครับเอาหัวไปเลย ยกเลิก ไม่เป็นไรครับบางโตคิดว่า ของพันนี้มันอยู่ที่หัวจิตหัวใจเขาว่าบางโตไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไรทั้งนั้น นะครับก็เนี่ยครับยังอยู่นะครับยังอยู่ต้นที่3ไปต้นเดียวตะกี้คุณน้ำเพชรแม่เพชรรับไปต้นเดียวนะครับ ก็ที่เหลือก็ยังอยู่นะครับก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมาหรือใครจะสั่งเป็นไม้เหมาก็ได้ ไม้เหมาให้บางโตเลือกให้นะครับแต่บางโตเลือกอะดอกจะดอกบานๆไปหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือดอกกำลังจะบานเนี่ยบานแล้วแหละแต่มันยังบานไม่เต็มที่เพราะเพิ่งจะบานนะก็นั่นแหละต้นใหญ่ๆสวยๆอย่างที่ลูกค้าเห็นที่บางโตถอนให้ดูอ่ะนั่นแหละใหญ่อย่างนั้นเลย นะครับเนี่ย10 ต้นพัน ส่ง EMS ฟรี ใครให้บางโตคัดให้บางโตแถมไซส์6 นิ้วให้ต้นหนึ่งใครที่จะซื้อให้พ่อให้แม่ให้ปู่ย่าตายายก็แถมอีกต้นหนึ่งนะ ที่ลูกค้าเห็นนะครับ ก็เป็น10 แถม2นะใครที่แบบซื้อให้ตัวเองก็10 แถม 1ให้บางโตคัดให้ นะครับส่วนไซส์เนี่ยก็ต้นละเจ้าไหนอะพานุพงศ์อะพานุพรเนี่ย PON พลพานุพลเนี่ย6 นิ้ว5ต้นน่ะเดี๋ยวบางโตจะพาไปให้ดูใหม่ เดี๋ยวใครจะบอก6 นิ้วมันเล็กก็สิบางโตขายแค่ต้นละ70เฮ้ย70ของบางโตคุณภาพนะนี่ดู นี่มันก็ไม่เล็กนะกิ่งก้านนี่ดูแล้วสีก็ไม่แพ้นี่ไม่แพ้ไซส์100เลยเห็นไหม กิ่งก้านนี่ไล่ๆกันแต่โขมจะเล็กกว่ากัน เล็กกว่ากันหน่อยไม่หน่อยนะเล็กกว่ากันเท่านึงอันนี้ก็ต้องยอมรับอ่ะเรื่องจริงอ่ะเนี่ยไซส์10ต้น700เนี่ยก็สวย ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยไซส์10ต้น700นี่ใช้ได้เลย นะครับใครชอบก็ทักมา10ต้น700ส่ง EMS ฟรี50ต้นแถม5 100ต้นแถม10นะครับนี่อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยไซส์100ก็50ต้นแถม5 100ต้นแถม10ให้บังโตคัดให้แถมอีก1แต่เป็นไซส์6นิ้วนะซื้อให้พ่อแม่พี่น้องแถมอีก1ให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายายแถมอีก1เป็น10ต้นแถม2จัดไป นะครับแล้วก็ไซส์กระถาง11นิ้วก็นี่ ยังมีอีก10ต้นนะครับใครเอา10ต้นก็ขอ 4,500 ส่งฟรี นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวมาคัดได้เลยนะครับมี15ต้นบางโตลงไว้เมื่อเช้านะครับเพิ่งไปต้นที่3เพราะว่าลูกค้าสั่งแล้วยกเลิกนะครับไม่เป็นไร นะครับก็ ทุกอย่างมันเป็นไปตามระบบของมันอ่ะบางโตเข้าใจดีนะครับนี่ตอลีลาต้นนี้อีก มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตอลีลาบางโตจะขึ้นทีละต้น2ต้นเนี่ยครับไม่ขึ้นเยอะ <laughs> พอขึ้นทีมันต้องแบบเนี่ยมันต้องพร้อมจริงๆอ่ะสวยจริงๆเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวดูหน้าไม้ก่อนนี่ บางโตเอาฝั่งนี้เป็นหน้าไม้นะเพราะมันเอี้ยวเยอะดีสวยเป็นไง นี่ดูรากบิดขนาดนี้เนี่ยใครไม่ชอบรากเล็กๆก็ตัดออกอีกก็ได้นะบางโตไม่เอาบางโตปล่อยให้มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นความสวยเฉพาะต้นนี่ดอกแดงนะแดงแป๊ดเลยแดงขอบดำใครจะเอาฝั่งนี้เป็นหน้าไม้ก็ได้นะนี่ฝั่งนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเห็นความเอี้ยวเอียงอ่ะ นี่ก็สวยนะ ได้สองฝั่งแล้วแต่ชอบ แต่ที่บางโตเอาฝั่งนี้ก็เพราะว่าเนี่ยมันเห็นลายเห็นโค้งชัด อันนี้ก็เหมือนกัน700ค่าส่งก็60 บาท นะครับส่วนเนี่ย ใบด่างหินอ่อนก็500ค่าส่ง60นี่ใบด่างหินอ่อน500ค่าส่ง60ใบด่างหินอ่อน500ค่าส่ง60อันนี้ก็ไม้รากแก้วนะเนี่ยแต่ต้นนี้มันเล็ก นี่ใครจะเอาต้นนี้ขอ700ใครเอาต้นนี้ขอ700ทรงมันเป็นทรงสูงไงแต่มันไม่ได้ทรงสูงแบบตอญี่ปุ่นนะไม้ทรงสูงพวกนี้เขาเลี้ยงเอากิ่ง มันไม่ได้สูงปี๊ดนะมันก็เนี่ยพอมันตีทรงแล้วมันไม่สูงนะทีนี้มันจะอ้วนแล้วนะมันจะออกข้างเนี่ยมันแตกลายงาแล้วเห็นไหมเนี่ย แตกลายงาแล้วมันก็จะออกข้างเพราะว่าตอนที่เขาเลี้ยงตอนแรกเขาเลี้ยงเอากิ่งก็ให้ปุ๋ยข้าวให้กิ่งมันพุ่งสูงเขาจะได้เอากิ่งไง แต่ตอนนี้เราไม่ได้ต้องการแล้วแล้วทีนี้เราก็ให้ปุ๋ยขี้ไก่แล้วสิทีนี้มันก็จะเบ่งข้างแล้วสิพอเบ่งข้างมันก็ใหญ่นะซื้อไม้ทรงสูงไปมันก็จะสูงขึ้นกว่าเดิมอีกไม่เยอะนะ เพราะไม้มันชาติพันธุ์มันอ่ะมันไม่ใช่ตอมันไม่ใช่ตอทรงสูงมันเป็นตอธรรมดา นะครับตอฮอลแลนด์เนี่ยแหละ แต่ว่าด้วยชาติพันธุ์มันเขาให้ปุ๋ยเพื่อเอากิ่งเพราะนั้นมันก็เลยทรงวิ่งสูงเป็นธรรมดานะครับแต่ตอนนี้มันเราก็ไม่ได้เร่งเอากิ่งแล้วใช่ไหม เราก็มันก็เลี้ยงแบบธรรมดาได้นะครับเลี้ยงแบบธรรมดามันก็โอเคนะครับ แล้วก็มีต้นนี้ ต้นนี้นะครับที่บางโต อ้าว16 15 นาทีแล้วเหรอวะเนี่ยดอกแดงอันนี้อีกเหมือนกันนี่แดงแดงสวยดีแดงจัดๆแดงเยอะๆนี่ อันนี้มันให้ดอกแรกเลยนะคือเขาตัดเนี่ยคือเห็นดอกแบบเป็นจริงเป็นจังอย่างเงี้ยไม่มีนะพวกเนี้ยคือเขาจะเลี้ยงนี่ ตอนนี้บางโตไปเห็นก็คือมีแต่กิ่งพุ่งขึ้นไปเหมือนกออะไรไม่รู้เขียวปิดเลย นะครับเหมือนกอหญ้า เขียวปิดเลยเหมือนต้นขานะขึ้นเป็นพุ่งอย่างนั้น นะครับนี่พอเขาตัดทดมีดนึงแล้วโอ้โหมาสวยเนี่ยพุ่มสวยต้นใหญ่ขึ้นไอ้พวกเนี้ยตอนแรกๆนี่ผอมเนี่ยต้นยาวเขาเอาไม้ค้ำไว้ ไม้ค้ำแล้วก็พอตัดกิ่งได้เขาก็ถึงจะ ก็ปล่อยให้บางโตไปเอาเนี่ยแหละนะครับมันเพิ่งจะมาเบ่งเมื่อนี้เองเมื่อมาอยู่กับบางโตเนี่ยเมื่อก่อนที่มาอยู่บางโตเนี่ยพอเริ่มตัดทดเนี่ยต้นเพิ่งจะอ้วนตอนแรกนี่มันเหมือนต้นอะไรอ่ะต้นกอไผ่เลยอ่ะเป็นลำอย่างนั้นเลยนะไม่มีหรอกไอ้โขดอย่างเงี้ยมันจะพุ่งสูงอย่างเดียว นะครับนี่ก็สวยในกระถางปี๊บ มังกรทอง นี่ลีลาลากกินขาดนี่เขาขอ 1,500 อันนี้เป็นไม้รากแก้วเหมือนกันนะครับขอ 1,500 ค่าส่งก็100นี่ต้นนี้ก็ใหญ่นะต้นนี้คือบางโต นี่บางโตปล่อยรากอย่างนี้เลยต้นนี้ใหญ่มากนี่ดอกสวย นี่ก็นี่เคยลงนำเสนอถ้าลูกค้ายังใช่ไหมนี่ดอกสวยมากนี่ดูดิ ดอกสวยมากนะครับดอกสวยมากดอกใหญ่มากด้วยดอกใหญ่มากเลยนะครับไม้รากแก้วดอกใหญ่อะไม่ค่อยมีหรอกไม้รากแก้วส่วนใหญ่จะแบบดอกประมาณนี้แต่นี้ดอกใหญ่มาก เนี่ยใครจะเอาไปทำต้นแม่เอาไปเหอะรับประกันความสวยเนี่ย ดอกใหญ่มากต้นนี้ขอ 1,500 ค่าส่ง100แล้วก็อันไหนอีกที่บางโตลงขายไว้นี่อันนี้ก็เป็นกระจับสวย อันนี้คือชมพูนะนี่ สวยไหมสวยมากเลย นะครับนี่ในกระถางปี๊บนี่เป็นสองขายืนอย่างนี้นะ นี่ ก็ไปทำกิ่งหน่อยนี่เลี้ยงให้มันกิ่งยาวก็สวยแล้วนะครับ ให้ปุ๋ยคอกเยอะหน่อยนะครับไม่ต้องอะไรมากให้ต้นมันเบ่งเขียวเดี๋ยวมันก็มาสวยนี่ก็ 1,500 ค่าส่ง100อันนี้ก็ดอกใหญ่เหมือนกันนี่ก็ 1,500 นี่อันนี้ก็ใหญ่ นี่ต่อสวย นี่ก็ใหญ่นี่ดอกนี้เลยนะ นี่ไอเห็นเป็นวิ่งวิ่งวิ่งนี่คือเพิ่งรดน้ำนะนี่ก็ 1,500 ค่าส่ง100ชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอมาแล้วกันนะครับ นี่ก็สวยนี่อุ้ยดอกสวยนั่นแหละนะครับมันดอกแปลกๆอ่ะมันไม่มีอ่ะนะครับนี่ดูดิ นี่ก็ 1,500 ค่าส่ง100นี่ก็เหมือนกันนี่ก็ดอกใหญ่นี่ดูดอกใกล้ๆเลย เป็นไง เป็นกลวยอย่างนี้เนี่ยไม้กลีบดอกสั้นเนี่ยกลวยดอกสั้นเนี่ยมันจะได้เปรียบเขาเห็นไหมพอมันบานแล้วมันตั้งไม้กลวยดอกยาวมัน พอมันบานใหญ่ๆแล้วมันตกนะครับนี่ก็ 1,500 ค่าส่ง100ใครชอบก็ทักมานะครับสำหรับวันนี้ก็กี่นาทีละ18นาทีแล้วพอละนะครับลงคลิปยาวมากโหลดช้าไม่พอคนไม่ค่อยเห็นอีกบางทีลูกค้าก็บ่นบางโตทำไมคลิปไม่มีเลยกว่าจะเห็นเป็นชั่วโมง ก็บางทีบางโตลงยาวเกินไปก็ขออภัย นะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับ สั่งต้นไม้ก็ไลน์ @littlegarden ครับข้างล่างนี้ Line @littlegarden นะครับสั่งต้นไม้ Line @littlegarden เลยข้างล่างใน Facebook ก็อยู่ข้างบนนะครับ Line @littlegarden ใน TikTok ก็อยู่ตรงนี้ใน Instagram ก็อยู่ข้างๆนะครับสั่งได้เลย Line @littlegarden ในแชท Facebook ใน Line ส่วนตัวในอะไรอย่างนี้ไม่ต้องสั่งหรอกครับในคอมเมนต์ข้างล่างก็มาคุยสัพเพเหระกันจะสั่งต้นไม้อะไรเข้าไปที่ Line @littlegarden ครับสะดวกมีน้องบีมเป็นแอดมินคอยดูแลอยู่จะขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรจะส่ง EMS จะส่งอะไรมันสะดวกไปหมดอ่ะ แล้วก็ไม่ลืมด้วยมันเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็มันไม่ลืมมันไม่ตกหล่นมันไม่อะไรด้วยเพราะมันเป็นร้านขายของโดยเฉพาะ ของบังโตโดยเฉพาะก็คือร้านอ่ะบังโตเปิดร้านใน Line @littlegarden นะครับไม่ได้คุยส่วนตัวไม่ได้อะไรนะครับก็เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่เฉพาะแล้วมันก็ มีรายละเอียดเรียบร้อยมีคนดูแลเรียบร้อยนะครับจะสั่งอะไรได้หมด นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ